สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการห่อ ขนมข้าวต้ม
เนาะแต่ว่า
นะครับเพื่อเตรียม ข้าวของครับในการไป
แนวเนาะ
ไปวัดนะครับในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษา วันทำบุญตักบาตรเทโว แต่บางพื้นที่ เขาอาจจะทำบุญตักบาตรในวันแรม นะครับแต่ทางเขตนิติธรรมมาประจำก็คือ จะทำบุญตักบาตรเทโวในวัน สิบห้าค่ำคือในวันพรุ่งนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมไปนะครับมันจะมีทั้ง ข้าวสุกข้าวสารอาหารแห้ง ภัตตาหารครับต่างๆนานา เพราะว่าถือเป็นวัน ทำบุญใหญ่นะครับอีกวันหนึ่ง
ไปล่าง
ก็คือเราจะเฉลี่ยนะครับการ ทำ ของแห้งอาหารแห้งนะครับ เราคำนวณตามพระสงฆ์ นะครับสมมุติว่าพระสงฆ์มีสิบรูป
ไปล่างไปลูกไป
บวกกับพระพุทธหรือว่าพระประธานไปอีกนะครับ หนึ่งองค์ เราก็จะต้องทำเป็นของที่จะใส่บาตรนะครับ จำนวนสิบเอ็ดชุดด้วยกัน นะครับอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับ การห่อขนมข้าวต้ม นะครับการห่อขนมข้าวต้มก็ ถือว่าเป็นภัตตาหารนะครับอีกส่วนหนึ่ง
มันจะเป็นอะไรมั้ง
แต่ว่าส่วน
กินได้คือเก่า
อาหารแห้ง อันนั้นเราจะรวบรวมนะครับมี พริกปลาร้าปลาเกลือนะครับ ก็ใส่รวมเป็นหนึ่งถุง นะครับก็ทำ เกินจำนวนพระนะครับหนึ่งถุง ก็คือไว้ใส่พระพุทธนั่นแหละพูดง่ายๆ อย่างที่บอกพี่น้องไปนะครับตอนแรก นะครับดังนั้นครับในวันนี้ ก็ถือว่า เป็นวันขึ้นนะครับขึ้นสิบสี่ค่ำ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือว่าวันเพ็ญนั่นแหละ
ไฟเดี๋ยวก็ถูกตา
วันพรุ่งนี้ก็ได้ไปทำบุญตักบาตรเทโว นะครับคลิปนี้เป็นคลิปการเตรียมการเตรียมงาน นะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับการ ทำบุญตักบาตรเทโว ให้พี่น้องได้ดูได้ชมอีกที่หนึ่ง นะครับว่าเขตนี้
ตามมาเช็ดวะ
เวลามีทำบุญตักบาตรเทโวนะครับเขา เขาทำกันแบบไหนยังไง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูไปชมกัน นะครับวันนี้ก็คือมาห่อกระต้ม นะครับนี่อย่างที่เห็นนี่ครับเนี่ย อันนี้คือทดลองห่อดูเฉยๆนะครับ สมมุติว่าข้าวต้มเราห่อแบบ ห่อเหมือนห่อข้าวหมากมันจะได้ไหม เวลาเรา นึ่งไป นะครับว่ามันจะ เป็นแบบไหนนะครับมันจะสุกหรือมันจะดิบ หรือว่ามันจะเป็นแบบไหน ผมก็ทำหาหาเล่นๆไปดอกครับ นี่อันนี้คือมาตรฐานโบราณของแท้ แต่ที่ผมห่อมาสักครู่นี่ผม ลองทำ ลองสาธิตดูเฉยๆครับมันก็ไม่ได้เป็นการเป็นงานมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับก็ทำไปเล่นๆความสนุกสนาน เขาบอกว่าจง ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับก็อย่าไปซีเรียสนะครับชีวิตมากมาย นะครับก็ หาความบันเทิงหาความ สุขนะครับใส่ตัวเราอย่าไปซีเรียสครับ งานครับ กิจวัตรประจำวันให้มันมากนัก นะครับเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่าง เราเครียดไปนะครับมันก็ไม่มีผลประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเรา มีแต่นำความทุกข์ความโศกมาสู่ตัวเรา ก็คือคิดไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ ถึงมันจะมีปัญหาอะไรมากมายหลายอย่าง แต่คิดแล้วมันก็มันยังแก้ปัญหาไม่ได้เราก็มาทำชีวิตให้มัน ไปสบายๆไปก่อนนะครับอะไรมันจะเกิดมันก็ย่อมเกิด ไม่สามารถที่จะไปหยุดยั้งมันได้ เอามาห่อกระต้มกันต่อ อันนี้คือทดลองห่อนะครับนี่ ปกติผมก็ห่อประจำแต่ว่าไม่เคยทำได้ ได้งามนะครับไม่ทำ
เขายังไม่คุยนี่
ห่อข้าวต้มไม่ได้งามเหมือนแม่บ้านเขาทำ แม่บ้านเขาทำก็ถือว่าเขาทำได้สวยงามมาก
กูห่อข้าวต้มแล้ว
ส่วนผมทำก็ทำไปแบบ
กินข้าวต้มดิบแม่นะ
พอได้กินเหมือนกันเถอะ อันที่ห่อเองก็คือ
บอถ้า
ไปกินอยู่ที่บ้าน
ถ้าเป็นใบตองคืออยู่
ไอ้มัดไหนที่
ไป
มันสวยๆหรือว่าห่อสวยๆก็จะได้เอาไปเอาไปวัดนะครับ
เอาใบตองพอ
หรือว่าแบ่งพี่แบ่งน้อง
ง่ายครับอยู่
แต่ว่าหลายๆคนเขาก็ทำกันเต็มไปดอกครับวันนี้เขาห่อกระต้มกัน
อันนี้แน่อ่ะ
ทุกหลังคาเรือนนั่นแหละ ทำขนมทำข้าวต้มทำพวกนางเล็ดผักบัว
นี่น่ามา
เตรียมอาหารหวานข้าวทุกอย่างทุกครัวเรือน นะครับแล้วจะมีการห่ออีกตามจำนวนพระสงฆ์
ต้มมันจะนี้มันจะมันหนึ่งแล้วนี่
นะครับก็ประมาณช่วง บ่ายๆนะครับจะได้ไปจัดสื่อจัดหา เอาของมานะครับเพื่อทำการห่อเป็นถุงๆเพื่อความสะดวกนะครับในการใส่บาตร
ตรงตะนอมน่ะเจอ เจอไอ้ ยากระเทยน่ะขาย
แต่ถ้าเราไม่ห่อ ของมันจะเป็นไม่มี
ขายสี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยแปดสิบบาท
มันจะลำบากกับมันจะยุ่งยากอะไรพูดง่ายๆเวลาเราใส่มันก็ใส่ไม่ครบตามจำนวน
ปากคอกมันบ่ได้หนาก็ปานนั้นน่ะ
เราเมื่อเรา มีกี่อย่างกี่อย่างใส่ในถุงเดียว
ออกแล้วปากคอก
เวลาเราใส่บาตร
เหลือแต่กระดุม
มันก็ง่าย เพราะว่าพระท่านจะเดินสองรอบนะครับรอบแรกท่านจะเดินใส่บาตรเกี่ยวกับ
กระดุม ซุ่มๆจังซี่ต้องดูดซึม แต่ว่ามันน้อยก็บ่ได้ไปขีดดิ
อาหารแห้ง รอบที่สองก็จะเดิน
รักมันน้อย
บิณฑบาตนะครับเกี่ยวกับภัตตาหารหรือว่าข้าวนั่นแหละครับข้าวที่เราได้ หุงได้หนึ่งไป
ตอนนี้หลังจากเองมือมือแทง
เออแกก็จับพับวันนี้น่ะจับพับจะนี่นี่แล้วก็เอานี่เข้ามา
นะครับก็จะเดินจำนวนสองรอบด้วยกัน แต่ยังไงในวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเด้อครับไป
โอ้วันศุกร์เต้ บ่แม่นสิติดงาน
ติดตามชม
พุ่นบ่
เกี่ยวกับพิธี
นี่งานใส่
ตักบาตรเทโวนะครับในเขตหมู่บ้านของผมแห่งนี้
เอาเขาว่าเสียงสารมาเด้ วัดมหาน้อย
ว่ามันจะคือบ้านของ
มึงจะไปทำไมหรอ
ไปขายของ
พี่น้องที่มีงานใหญ่ไหม
อะไร
ก็จะไปขายยำลูกชิ้น
ว่างานออกพรรษาทางนี้ถือว่ามันเป็นงานใหญ่มาก
ยามน่ะ
ไปกันเอง
นะครับก็ต้องจัดนะครับเต็มรูปแบบ
ยาม
โอ้เคยไปขายใช่ไหม
ไปดูเขาตีไปดูเขาคุมกัน
ก็จะมีพิธีกรรมหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับวันออกพรรษา
ปีนั้น ปีนั้นไปขายอยู่ อยู่ปั๊ม
ก็กิจกรรมจะเสร็จพิธีการต่างๆนานาก็นู้นนะครับตกอยู่ที่ประมาณสี่โมงเช้านะครับ
ช่วงปีใหม่เนาะ ขายอยู่ปั๊ม แล้วก็ไหล
ถือว่านานมาก
ไหลเข้าไปขายวัดไอ้
นะครับเพราะว่ามันต้อง
สมปอยที่ว่าเขาฝัง
ทำพิธีหลายสิ่งหลายอย่าง
ฝังลูกนิมิตบ่ปีนั้น
ถ้าเป็นวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำธรรมดาเนี่ยก็ ไม่เกินหนึ่งโมงกว่าๆนะครับโมงครึ่งโมงสี่สิบนาทีประมาณนี้
มีทุนอยู่สี่ร้อยมีเงินเบิดบ้านอยู่สี่ร้อยแต่
ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย
ขายน่ะเห็นเงินอยู่สองหมื่นกว่า
นะครับแต่ถ้าเป็นวันใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา
สอง สอง สองงาน ขายแต่ยำลูกชิ้น
วันบุญกฐินวันบุญเทศมหาชาติ
มีฮะไปยำยำ บ่ฮู้ว่าเช้ายำใดน่ะ
นะครับพวกนี้มันจะมี
อืม
ลายเล่นเลยหน่อย
ก้มหน้าก้มตายำอย่างเดียว
กิจกรรมเสริมมานะครับหลายอย่าง
ปีนั่นแหละเนาะปีที่
เกี่ยวกับกิจกรรมในด้านพระพุทธศาสนานั่นแหละ มันก็จะยืดเยื้อยาวไปพอ
ได้นายไปเที่ยว
แต่อย่างอันนี้โดนๆบัดโดนเขาจัดงานขึ้นเที่ยนึงนะ
สมควร นะครับหลังจากเราทำการห่อเสร็จเรียบร้อย
อันนี้จัดไอ้ข้างทางน่ะศาลเจ้าพ่อหนองหงส์
นะครับก็จะได้เอาไปนึ่งนะครับไปนึ่ง
ไอ้ก็ให้แต่
บวงสรวง
หนึ่งก็คือ
ให้แต่เมียมึงไปก็ได้เด้
อ่าเขาเรียกว่าซึ้งนะครับซึ้งในการนึ่งข้าว
เออขายก็ไปขายยามคืนแหละ
ซึ่งก็ นึ่งข้าวก็ได้นึ่งอาหารการกินก็ได้หลายสิ่งหลายอย่าง
เพราะว่ายามเว้นมันก็ต้องเตรียมของเตรียมหยังเตรียมพวกลูกชิ้นพวก
แต่วันนี้เราจะเอามา
เฮ็ดเครื่องยำ
เนี่ยเตรียมซอย
นึ่งข้าวต้มก่อน
ใส่กล้วยกี่อันเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใส่ใส่
นะครับคลิปการห่อข้าวต้มขนมข้าวต้มผมก็ทำไป
แต่ยางปีนี้เครื่องปั่นก็บ่มีล่ะห้างน่ะ
ไปเรื่อยนะครับ แต่ก็ทำตาม
ปีนั้นยังมีเครื่องปั่นซอยเด้อปั่นบักพริกปั่นหยัง
การทำงาน นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญก็เลยถือโอกาส มารีวิวอีกสัก
สามอย่างเดียว
ตอนหนึ่ง นะครับเผื่อพี่น้อง ท่านไหนที่ยังไม่เคยได้ชมนะครับก็จะได้มา
ขนมาอีกนะ
ดูมาชมกัน เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปกันนะครับผม
ปกติก็จะมี แจกแบบนี้กัน
อืม
เออแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจห่อเนาะก็เอามากันไว้กลัวใบมะพร้าวไม่พอ
นึกว่าจะพากันไปถอนมันกันเลย
ถอนยังไง
แรกเรา
ที่แรกเขาจะเอาหกล้อ
เออก็นั่นล่ะ
ได้ยินพูดจะหกล้อที่นี่ก็เมื่อวานนี่ตัดต้นเสร็จลุงหมุนแกว่า เอารถแต่น้ำไปยี่เรื่องวะ อ้าว
รถหกล้อนะ
เปลี่ยนใจแล้วนี่เลยวะ
มันจะจม แกว่างี้
หัวทางมันเขา
เออแต่ผัวน่ะจะเอารถ น้ำอยู่แต่เมียก็
โลดไปได้มาหลายดอกมัน
เมียน่ะอยากได้ไปเสริงสางไปนู่นน่ะ
ได้หลายยังไม่กล้าขึ้นมอ
เดี๋ยวไปขายนู่นเออ
จริงเฮง
อืม
เอ้ย
เยี่ยมเฮง
มึงไปมึงไม่ได้กิน
ก็นั่งกันหลายคนนะครับทำไปคุยกันไปหัวเราะกันไปโซเลกันไป มีอะไรก็มาพูดมาคุยกันมันก็เลยสนุกสนานครับ เพราะว่าวันนี้หลายคนก็หยุดการหยุดงานกันส่วนใหญ่หยุดกันทั้งหมู่บ้านเลยครับวันสำคัญ นะครับก็ถือโอกาสมา เดินเยี่ยมบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีนะครับเพลิดเพลินจำเริญใจกันไป
เรียนไม่หรอก
กูบ่จ้างอีกก็
ไม่จากดอกพวกหาย
กูแต่เดิมกูนี่
โอ
อัน้
น่าจะเอาไปให้กันกินเบิง
เมื่อ เมื่อคืนนี่กับพี่วัดโทรไปหา
มาปิดกล่อง
ว่าหาทีมงานมาเด้อ ก็เลยว่าหาว่าหยังพี่วัด สิพาไปเหมาปลูกมันว่าซั่นว่า เขาเริ่มเกี่ยวข้าวออกแล้วอยู่ในดัน ก็เลยว่าโอ้ยแม่นี้หมดยายเรื่องหมดยายต้อยพาไปตัดต้นอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าซั่นว่าเท่านี้ยังบ่ได้ไปไถ
แล้วก็ยังไม่คือดอกมันในดินยังชุ่ม
ไม่มันใหม่
ดินมันไม่แตกดอกครับ
บอกเขายังบ่ได้จุดเฟียงอยู่
อืม
โอ้
มันต้องไปจุดออกก่อนถ้าบ่จุด
นั่นแหละ
เท่อีกแล้ว
ออกก็
เหือดเหือดนั่นแหละ
อืม
แห้งจากสองแดดไปจุด
ข้าวต้มสะนอม เออปอเขาอันตัดเขามีเนี่ยมาปอยฉันไปทำไม
ได้ไหมไว
นี่มันยาวเลย ในการมาลองจังห่อเหอะ
มี
มามามาเอาภาพตลกตลกลงลงคนมันดูหลาย
มีฮู้จักผู้ใดเขามีต้นมันอีกบ่ยายเรื่อง
มีอะไรมีแต่คอยเยาวอนอู้งามของเลยของทนมันงาม
งามอยู่ติแม่ งามอยู่ติ
งามเนาะไก่โอ้ตัดต้นสังสะสังสะเลย
ข้อยคือว่าเตี้ยอยู่
มันก็มีเตียเตียผล
มาเตี้ยตัวสีกเองไปสีกดูน่ะต้นงามๆจน เบาต้นนานาปลูกกันไว้ตามที่งาม
หลังจากเราห่อเสร็จแล้วก็ จะทำการอย่างน้อยๆก็ประมาณสัก ไม่เกินสี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบนาทีแหละ มันอยู่ก็เข่าเข่าอ่อนเข่าแข็ง ถ้าเข่าอ่อนก็สุกไว ถ้าเข่าแข็งมันก็นานสุก นะครับเพราะว่าข้าวเหนียวก็จะมีหลายสายพันธุ์เหมือนกันครับ มีอ่อนมีแข็งอย่างว่าเลยครับ เดี๋ยวมารอติดตามชมตอนต่อไป ตอนนี้ก็ได้ทำการหนึ่ง สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสองอย่างนะครับที่ห่อไปเมื่อเช้า ก็จะมีข้าวต้มมัดจาก ใบมะพร้าวอ่อน แล้วก็ข้าวต้มมัดจาก ใบตองกล้วย นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ต้มครับคือหนึ่งเงานะครับ ว่าข้าวที่เราแช่แล้วเรามาพัดก็คือการหนึ่ง แต่ถ้าเรา ห่อเลยนะครับก็คือการต้ม นะครับการต้มมันจะมีสองอย่างครับการห่อกับต้ม การต้มกับต้มนั่นแหละจะมีสองอย่างสองวิธี อยู่ที่คนเลือกนะครับว่าเขาจะเลือก แช่ข้าวไว้แต่ค่ำแล้วมาห่อต้มไหมหรือว่าเอาไปพัดอีกที่หนึ่ง นะครับเพราะว่าบางคนก็ ทำข้าวต้มมัดแตกต่างกันไปอย่างว่าเลยครับ ระหว่างต้มในน้ำกับแบบนึ่งเอาแต่นี่เป็นข้าวต้มที่เรานึ่ง นะครับมันก็จะดู สมบูรณ์มันคือดูมันไม่แฉะนะครับมันไม่ค่อยแฉะ แต่ถ้าเราต้มในน้ำมันก็จะแฉะ เวลาเราปอกเวลานั้นมันก็จะติดไม้ติดมือ แต่ถ้าเรานึ่งแบบนี้มันก็ มันจะดูแห้งดีนะครับ มันจะดูน่าทานไม่เปื้อนมือครับ กินง่ายไม่เหมือนกับต้มเราต้มในน้ำ แต่ถ้าเรานึ่งแบบนี้มันก็ ไม่ติดไม้ติดมือนะครับการรับประทานก็สะดวกสบาย